โอเคครับวันนี้ช่องนี้พี่เกมเราจะมาเล่นเกม Summer in Mara ใน part ที่ สามสิบ อืม ผมมาอยู่ที่นี่ทำไมนะ อ๋อ มาเก็บแปลงโอเคลืม อ่า ขอดู quest หน่อย ไปหาดันนาข้างล่างไกลจังวะ มีอีกไหมอ่ะ อันนี้ยังหาสับปะรดไม่ได้สักที แล้วให้รีบทำ quest ทำไมฟะ อันนี้ไปสำรวจ ยังไม่มีไอ้นี่เลยหน้ากากลืมซื้อทุกทีเลยไม่รู้เป็นไร โอเค งั้นเราไปหาด้านนาก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยจ้ะ ไปลงล่างใช่ไหม โอเค เดี๋ยวแวะเกาะไอ้นี่หน่อยฮิวดัส เพื่อไปซื้อหน้ากากดำน้ำนะครับ ลงล่างทางไหนวะ ไปทางซ้าย โอเค หืม เดี๋ยวก่อนผมหลงทิศ ตอนนี้มาเหนือ เหนือขึ้นบนเลย ไม่รู้แล้วว่าทิศไหนวะ เฮ้ย เราต้องไปทาง ทางไหนวะ ทางนู้นเหรอ อืม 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 โอเค ทางนู้นถูกแล้ว ตรงไปเรื่อยๆ งงแผนที่มาก อืม มา อ่า โอเค ใช่ปะ อืม โหลดนานจัง โหลดเร็วๆหน่อยเด้อ เรือกูจมแล้วมั้งเนี่ย เออ เอา ไปยืนขวางกันเต็มไปหมด ไม่มีที่จะไปกันหรือไงฮะ อ่า เรามาทำอะไรนะ โอเค มาซื้อหน้ากากดำน้ำ มีอะไรให้แวะไหมที่นี่ quest เคิร์ดอะไร ไม่มีมั้ยโอเค จอดดื้อๆแล้วแล้วกัน ตกปลาก็ช่างไม่สนหรอก อ่า ขอซื้อของหน่อยครับ ไม่ได้จะคุยด้วย ไอ้อากะไรกูตะพึด เอ้า กดผิด โอเค เอามาหมดเลยอ่ะ อืม เรียบร้อย ไปละ แค่นี้แหละ มือ ไปครับ อืม ลงล่าง เอส รัวๆ แล้วเดี๋ยวไปดูฟาร์มหน่อยแล้วกันนะ ไหนๆก็มาละ มันอยู่ไกลจากแผนที่จากก็ไม่รู้ <coughs> ตึ๊ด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  อืม โหลดนานทุก ทุกเกาะเลยหรือไงเนี่ย เออ เป็นไรหมู่นี้โหลดนานนั่นเหรอกราฟิกก็ไม่ได้เยอะขนาดที่จะกินสเปคคอมได้นะ เออ โอเค ถึงแล้ว เกาะของฉันไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยนะ เดี๋ยวนี้ไม่ได้พัฒนาเกาะเท่าไหร่เลยอะต้นมงต้นไม้ก็อยู่ไงก็อยู่งั้นอะ ออกไป ขอเนื้อดีๆหน่อย อืม อีกตัวนึงอยู่ไหนวะ เอ่อ อยู่โน่น เอาไปครับ เรียบร้อย เย้ อืม โอเค ไม่ได้รดน้ำ โอเค งั้นรดซะเลย จัดไป อ่า อ่า เอาให้ชุ่มฉ่ำ เอาให้ชุ่มฉ่ำ เย้ โตทันตาเห็น อืม โอเค เก็บก่อน จะได้เผื่อมาลดอีกรอบหนึ่ง อ่า รอบนี้ปลูกอันนี้แล้วกัน อะไรนะ มาลืมชื่อวะ อะไรวะ อ่า ยิ่งนึกยิ่งลืม อืม แคแครอท เออ เรียบร้อย ทีนี้ก็ รดน้ำ โอเค เอาไป ไก่บ้าชอบเดินตาม เออ เรียบร้อย ทั่วถึง หมดเกลี้ยง อืม ไม่มีอะไรแล้วนะ ไปเลยด้วยกัน เดี๋ยวมันจะเย็นซะ ขอหน่อยไหนๆ นานๆทีจะออกมาสองลูก โอเค เดี๋ยวไปให้นู่นด้วย แพะ ว่าไงน้อง สรุปน้องจะอยู่นี่ไม่กลับไปหาครอบครัวแล้วใช่ไหม เอาไป แอะ อ่ะ เอาทำไม เออ เดี๋ยว เอาไป เฝ้าให้ดีๆนะ น่าจะเอาหมามาเฝ้า มีไหมช็อกโกแลต ไม่มีเหรอ กล้วยล่ะ ไม่ออกนานแล้วนะ มีให้เตะไหม เฮ้ย มี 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 เออ เอาโอเค เฮ้ย อย่า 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 แล้วให้มาปลูกริมน้ำ แต่ก็ตกน้ำเลยนะ แล้วถ้ามันตกไปจะเก็บยังไงล่ะฟ้า โอเค บาย ลง S ต่อ โอ้โอ้โอ้ ตรงนู้น ต้องอ้อมโลก เออ ไม่ใช่อ้อมเกาะไป มาแล้ว รอประเดี๋ยวหนึ่ง เพื่อนหลักจะได้ดำเนินเนื้อเรื่องสักทีหนึ่ง นี่ใช่จะอัปเกรดเรืออย่างเดียวเลยหรือไงวะ ขออย่างอื่นบ้างไม่ได้ไง ขวานค้อนมันเต็มหมดแล้วหรือไง เออ เดี๋ยว เดี๋ยว ต้องไปทางนู้น เดี๋ยวออกแผนที่ เดี๋ยวไปผิดทางอีก โอเค นี่น่าจะไป S ได้แล้วมั้ง โหลดนานอีกแล้วใช่ไหม อ๋อ ไม่นานนะ บนหน่อยละเอา มาซะเร็ว อืม เดี๋ยวต้องไปดำน้ำด้วย อยู่ไกลเหลือเกิน อยู่สุดแมปตรงนู้นเลยอ่ะ แต่รูปอะไรเอ่ยซะด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาคุยกับดานาก่อนเผื่อเขาให้ไปตรงนู้นต่อ จะมาถามเรื่องปลาด้วยที่ให้รักษา ไม่รู้หายหรือยัง โอเค ลงล่าง ถึงไหมโอเคได้ละ เกาะไม่มืดมนอีกต่อไปมาที่แรกนี่มืดมนมากเกาะสีดำ อืมโอเคนี่นิ้วนิ้วเท้าใช่ไหม <laughs> โคตรเหมือนเลยดูในแผนที่อ่ะ โอเค มาแล้วด้านหน้าอยู่ไหน อืม อืม อืมอ๋ออยู่นู่น แม่กลมกลืนกระฉากเหลือเกินนะ
อืม
ไงหนูไปอัปเกรดเรือมาแล้วนะเฟี้ยวกว่าเดิมเยอะแยะ อ่าด้านหน้าระหว่างเดินทางหนูเจอโครงสร้างเรือขนาดมหึมาด้วย อืมระบบวิจัยเหรอ อืมมันทำงานยังไงเหรอ มันทำให้หลุมก้นทะเลเจาะลึกลงไปเจาะทะเลแล้วเหรอแบบนั้นมันก็ไม่ดีแล้วสิ มันก็จริงนะ ใช่ แล้วอย่างนี้เราทำไงดีอะ แต่ฉันไม่รู้ว่าพวกเขากำลังมองหาอะไรใต้ก้นทะเลอาจจะเป็นน้ำพุก็ได้ อืม ตอนนี้ฉันไม่รู้ อืมฉันตรวจสอบพบพบอ่าแรงสั่นสะเทือนนะครับที่ผิดปกติพวกเขาอาจจะมีสถานที่ใหม่ที่อยู่ใกล้ๆนี้ เธอไปตรวจสอบมันหน่อยได้ไหมได้อยู่แล้ว แต่ก็ต้องระวังด้วยนะ อย่าทำอะไรที่มันเสี่ยงๆเชียวล่ะ ถ้าเกิดเธอเจออันตรายก็ให้กลับมา อืมกลับมาใกล้ๆที่เกาะคุณอยู่ใช่ไหมได้เลย ไปตรวจสอบแผ่นดินไหวเหรอตรงไหนนะใกล้ๆเนี่ย ฮะ อ้าวแผนที่นี้ไปได้แล้วเหรอ อู้ อู้โอ้น่าสนใจเอ้ยเดี๋ยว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  <coughs> โอ้โทษทีครับสำลักน้ำ มีอะไรขายบ้างอ่ะโอ้ย หน่อย อ้าวกดผิดอีกแล้วเป็นไรนักหนาเนี่ยโอเคซื้อมา อืมอะไรอีกแล้วดอกไม้ด้วยอ่ะ มีอะไรอีกอ่ะ อืมอยากได้อะไรอ่ะเอาแค่นี้แล้วกันนะ เอากดผิดปะโถเอ้ย เออ เอามาให้หมดเออเรียบร้อยโอเคแค่นี้ อ่า ไปดูกันอยู่ใกล้ๆแถวนี้ อืมงั้นวันนี้สำรวจแมปกันแล้วกัน รู้สึกมันจะมีอะไรเอ่ยเพียบเลย เหมือนจะไปได้ทุกที่แล้วอ่ะ โอเค อืมลงไหนนะ เราต้องไปทางโน้น ทางโน้นอยู่ E ป่ะ E แหละลองดู ใช่ป่ะ โอเคเหมือนจะใช่ ไปดูหน่อยสิ อืม นี่ไงแผนที่ใหม่ ไหน ใครมาทำอะไรแถวนี้ อย่า ไล่ชนให้หมด เออ เออ นี่ไงเกาะ โอเค เหมือนจะมีคนด้วยแล้วเนี่ย เฮ้ย มันไกลไป อ๋อ เธอไปอีกหน่อย โอเค อืม ว่าไง ไม่เคยเก็บครบเลยอะ ไม่รู้มันมีกี่อัน อืม มีหอยอีกไหม เฮ้ย อันนี้อันใหญ่ต้องเก็บไปให้ไอ้นี่ นาโฮ อืม หมดแล้วเหรอ ว่าเซ็ง จุดไฟก็ไม่ได้ด้วย มีเรือนี่แสดงก็ต้องมีคน นั่น นั่นมันออนโซ่นี่หว่า ไงเพื่อน มันทำอะไรแถวนี้ อ้าว ไม่ ไม่คิดจะทักทายแบบอื่นบ้างเลยเหรอ เออ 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 สุดยอดหินเพียวๆ อ่ะ โหขุดทุกอย่างเลยเอา อ่า เอามา ไหนให้มาตรวจสอบอะไร มีแต่แร่เว้ยก่อนนี้ เออ ดี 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 ไม่รู้รั้วเสร็จยังลืมไปแล้วเนี่ย เอามาให้หมด อืม แกะแพะเพียบ อืม หินเยอะๆ ดีมาก ถึงด้วยเหรอ โอเค ถึงก็ถึง มันไปเกิดซักข้างบนใช่ อืม เอาวนกลับมาที่เดิม เดี๋ยว เควสให้มาที่นี่ไม่ใช่เหรอ อ้าว มาผิดฝั่งบ้าเอ้ย เออ ไม่เป็นไร มันเปิดแผนที่แล้วเนี่ย มันน่าจะเปิดได้ทั่วแล้วมั้ง เดี๋ยวไปสุดเลยแล้วกันปะ จัดไป อืม ล่องมาให้สุดทาง แล้วค่อยวนกลับมาอีกรอบก็ได้ ไม่เป็นไร วันนี้เป็นวันผจญภัย ลุยมันให้สุด แล้วไปจบอยู่ที่การหลงทาง <laughs> อ่า อืม หวังว่าน้ำมันจะไม่หมดก่อน เฮ้ย ตอนนี้มีปลาให้ตกสองที่เลยล่ะ ไหนดูที่แรกได้ตัวอะไร เผื่อเป็นตัวใหม่นะ เอาไปขายน้ำโซ่ ถอย ถอย อ่าให้ โอเค อืม เหมือนจะเคยเห็นแล้วอ่ะ ปลาสีซีดๆ ตัวแดงๆ ครีบแดงตัวขาว รอสักครู่เดี๋ยวไปสำรวจ อันนี้ก็ ไม่ชอบเลยอ่ะ เหยื่อก็แพงปลาอย่างกาก อืม มีหลายคนเนี่ย <coughs> นักท่องเที่ยวทั้งนั้นเลย เฮ้ย จะมีเหยื่อให้ฟรี อ้าว ก็มีประโยชน์ ลูกเจี๊ยบอีกแล้วเหรอ เฮ้ย ขวานั่นใหม่ หยิบไม่ได้เหรอ ใครมาจามต้นไม้ไว้วะเนี่ย อืม อ้าว นึกว่าลูกเจี๊ยบบ้าเลย <laughs> เลมอน เลมอนเราไปทำอะไร ผมตอนยังไม่รู้เลยว่าจะไปทำอะไร ไง น้องไก่ให้หา เอ้ย เอ่อ กระต่ายให้อาหารไม่ได้เหรอ รำคาญเสียงจิ๊บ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 นี่จังวะอยู่ไหนวะ ไม่เห็นตุหืม ปุ๋ยเอาไม่ใช่ ถังอ๋อกระดาษ เออน่ะเออน่ะ เออเอาลืมคุย โอเค ยา อู้ของดีเยอะเอ้ย มาทำอะไรที่นี่ทักก้ากับปลาใช่ไหมปลาเฮ้ย อุ้ย เอามีด้วยเหรอเอนี่ปุ่มอะไรวะโอเคอ่า ไม่ชอบ บี โอโอเออได้แล้วมามาปลาไหลใช่ไหมได้ได้อ่ะได้อ่ะได้มันจะยากสักแค่ไหนกันเชียว โหมันมันเลื่อนไวยังวะเออ มา เอาหมดแล้วเหรอโหเซ็งวะ ไหนวะปลา อืมหอย เฮ้ยขวดน้ำ ใครมาทิ้งไว้ตรงนี้วะ ว่าไง ไม่คุยอะเดี๋ยวมันไล่กูอีก ไปละอืม กางเต็นท์นอนดีกว่า โอเค เต็นท์เต็นท์ เต็นท์ต้องกางก่อนไหมอะ เต็นท์อยู่ไหนวะ อืม อืมเสื้อผ้า เออช่างมันแล้วกัน อดนอนมาดื้อๆเลยอะ <laughs> ชอบตอนนอนดักแด้น่ารักดี โอเค นอนกลางแจ้งเลย หนาวแน่ ทีนี้ก็เอ่อหาอะไรกินตอนเช้า ต้องไข่ดาวสิเออ แล้วก็น้ำหน่อยนึง งะ เยี่ยมไปเลยไข่ดาวกับนมอาหารมื้อเช้าชื่ออร่อยที่สุด ทีนี้เราก็ จะทำอะไรนะ คิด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 เปลี่ยนเสื้อผ้าดีกว่า อืมใส่ชุดเดิมมันเบื่อ เอา เอาชุดไหนดีวะ เอ่อ อยากได้ชุดใหม่บ้างชุดนี้แล้วกันชอบชุดนี้สุดละเท่ดี วันนี้คุยไปยัง คุยแล้วไปรำคาญเสียงจิ๊บจิ๊บจิ๊บที่จังเลย โอเคสำรวจให้ทั่วลุยต่อ ดูสิสุดปลายทางแล้วมันมีอะไร ขอดูหน่อยเฮ้ย อยู่ๆเพลงก็ขึ้นมาเล้าใจใช่นะ เออ เออ ตรงนั้นมีดาวด้วยปลาตัวอะไรวะ ไหน น้องหมูเหรอ โอเคมาดูทำไมในเมื่อไม่เข้าไป เหมือนมีเกาะเล็กๆสามจุด อืม หมู่เกาะเหรอ มันคืออะไร มีไอ้นี่ด้วยจดหมาย อ่ะ ออนโซ่เหรอ ได้ตังค์ด้วยเว้ย โอเค มีแร่อันเดียว โอเค ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรนะ อย่างน้อยมีเหยื่อฟรีก็โอเคอะ อุ่นใจอะ ปะ มีอีกสองเกาะให้ดู ไหนดูได้มีอะไร อ๋อ มีไอ้ปูเหมือนกัน ไอ้ปูเสฉวน นี่ทุบได้ไหม อุ้ย หืม รู้สึกเหมือนนั่นใหม่ อ๋อ โอเค หา เอามีแค่นี้เหรอ โอ้ โอเค อีกจุดหนึ่ง อยู่ทางโน้น <coughs> มา ไหนมันมีอะไร ที่เรารู้มันมีต้นมะพร้าว แต่ไม่มีลูก แต่มีกล่อง อู้ ข้าวสาลี ทำไมพวกนี้เดินชนได้ ที่เกาะเราเดินชนไม่ได้วะ ดอกไม้อะไรวะ อ้าว มีแล้วเหรอ อืม แค่เนี้ย มีที่นั่งชมวิว โอเค อืม โอเค งั้นไปต่อ ลุยอี ไปเรื่อยๆ ให้สุดทางก่อน แต่ขากลับนี่คงยาวน่าดู อืม มีอะไรเอ่ยด้วย ไหน อ้าว เกาะลึกลับ เดี๋ยว โรงงานเหรอเนี่ย อืม อ้าว มีเปิดด้วย เข้าไงวะเนี่ย อืม อืม มาเด้ อย่าคิดว่ากูขึ้นไม่ได้นะเว้ย เฮ้ยอย่า ขึ้นไม่ได้จริง โอเค ลุยลงหินก็ได้เอา ยะ ยะ ได้ละ ไหน มันมีอะไรเหรอ นี่มันคืออะไร เฮ้ย ดอกไม้ใหม่ สวย มีขยะเพียบเลย อืม รู้สึกเหมือนแผ่นดินไหวเหรอ เอามา เยี่ยมยังไม่เปิดด้วย เออ สำรวจทั่วบอกเลย อ่ะ มาเหนือเควส มีอีกไหม เออ ปุ๋ยมาแล้วหนึ่งต้น หมายถึงหนึ่งถุง แล้วเข้าไม่ได้แล้วเนี่ย เฮ้ย อืม ไม่เข้าก็ได้วะ เฮ้ย มีผลไม้อีกลูกหนึ่ง ผลไม้แบบใหม่ ใช่สับปะรดหรือเปล่า เหมือนจะไม่ใช่ สับปะรดบ้าอะไรสีเขียว วิปลาใหม่ เอ สามเหลี่ยม อ้าว มันสามเหลี่ยมไม่ใช่เหรอ อืม เฮก สี่เหลี่ยม โอเค เฮ้ย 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 ปลาอะไรไม่รู้ เฮ้ย เฮ้ย อ้าวหมด
อืม
ปลาเอ้ย อืม รู้สึกคุ้นๆนะ
อืม
หืม ด้านหน้าเหรอ ไหน อ๋อ นี่หัวเหรอ เอามา มา เสนอแนะนักอาคุยหน่อยก็ได้เอา
อืม
ทำไมมันยาวจังวะ เฮ้ย ได้แล้ว อ้าว quest สำเร็จ หัวด้านหน้าเหรอเนี่ย ต้องไปถามหน่อยแล้ว โอเค สรุป quest เราอยู่ไหนวะเนี่ย อืม เดี๋ยวทำไมผมมาอีกเกาะหนึ่งอะ ฮะ ทำไมมาโผล่ที่นี่วะเนี่ย <coughs> ทะเลมันวนเหรอ อืม งั้นเราก็ต้องกลับ ไหนวะ ไปทาง E ไหม ถูกปะ ไปทาง E เรื่อยๆ จะได้วนกลับมาอีกเกาะหนึ่ง เออ ดี ไม่ต้องวนกลับมาทางเดิม โอเค โอเค เข้าใจง่ายดี ใช่ป่าวะ กูมาถูกทางปะเนี่ย โอเค ถูกแล้ว ไหน โรงงานที่ว่าอยู่ข้างหน้านี่ อุ้ย เฮ้ย ไอ้หนุ่ม ไงเจ้าหนู เราไปกำลังรีบ จะมาขวางทาง น่า เหมือน อ่า หยุดเรือก่อนนะ เธอต้องการ ฉัน เอ่อ จะถุย เธอต้องการให้ฉันช่วย ตอนนี้เนี่ยนะ ตอนนี้ละ เธอควรจะเคารพผู้ใหญ่ให้มากกว่านี้นะ มันไม่ยุติธรรมนี่นะ แต่ฉันเป็นโจรสลัดนะสาวน้อย ไม่มีความยุติธรรมหรอก แล้วก็เป็นโจรสลัดที่ดีนะ โจรสลัดมันมีคนดีด้วยนะ ฉันน่ะมีศีลธรรมมากเลยนะ พูดง่ายๆ ฉันเป็นโจรสลัดที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลย ฉันคือมิสเตอร์เอ็กเคิล ว่าไง ใครนะ <laughs> มิสเตอร์เอ็กเคิล เฮ้ย เอ่อ เธออยากจะไปกาลสีที่เดียวต้องมีลูกเรือก่อนนะ ไม่ล่ะ หนูกับนาโปโปก็พอแล้ว แล้ว เอ่อ สัตว์เลี้ยงล่ะ เอ่อ เช่นอะไรล่ะ ลูกหมูเหรอ ไม่เอาแล้ว เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดแล้ว เลี้ยงไม่ไหวไม่ไหวแล้วแหละ กะลาสีต้องมีลูกหมู ที่ เอ่อ คอยดูแล ลูกหมูมาคอยดูแลเราเนี่ย เอ่อ ไม่เห็นจะสมเหตุสมผลเลย เอาเถอะ มันก็เป็นลูกหมูที่ดีนี่นะ ไม่เอาอ่ะ ขอบใจ ในแง่ศีลธรรม เป็นอะไรกับศีลธรรมนักหนา มันว่านอนสอนง่ายด้วยนะ ไม่ต้องหรอก ไม่ต้อง มันก็เป็นแค่หมู จะมาสอนมันทำไมล่ะ ถ้าหากเธอให้อาหาร เขาก็จะหาเห็ดทัฟเฟิลมาให้เธอ อันนี้รู้แล้ว และถึงตอนนั้นก็เอามาให้ฉัน ฮะ นี่คุณจะให้หมูหนูจริงๆเหรอ หลอกใช้กูเนี่ย ใช่ เอ่อ ก็ ก็น่าสนใจดีอะนะ อืม ก็ดีมั้ง <laughs> เอามาก็ได้วะ เฮ้ย สุดท้ายก็ต้องเลี้ยงหมูเหรอเนี่ย เออโจรสลัด ดูท่าคงร่ำรวยมากสินะ แต่ไม่มีปัญญาซื้อเรือที่มันดีกว่านี้ เราจะไปดูไอ้นี่ นี่ไงมันกำลังจุดพื้นดินจริงด้วย ถ้าเข้าไปจะพังไหมเนี่ย ไม่ได้ด้วย อืม อืม แต่ quest ให้มาสำรวจที่นี่ไม่ใช่เหรอ เออ โอเค ตรงนี้มีอะไร แกเป็นใคร แกเป็นใคร มีของขายด้วย อืม แร่เพียวๆ ผมขายคืน เออ ไม่มีอะไรดีเลย เอาหน่อย มาคุยกัน ฮึม มีใครอยู่ที่นี่ไหม ก็ยืนหัวโดอยู่นั่นเนี่ย ขออภัย ที่นี่คือพื้นที่ทำงาน คุณช่วยแสดงบัตรของคุณด้วย อืม สวัสดี หนูชื่อโคอา ยินดีที่รู้จัก คุณเป็นไงบ้าง ผมไม่เข้าใจคำถามนั้น อืม คุณมาที่นี่ทำไม เอ่อ ก็แค่มาดูไม่มีอะไรหรอก เอ่อ คุณชื่ออะไรนะ รหัสกลุ่มของผมคือ ซี บี หนึ่งห้าสองทับเจ็ดสี่ขีดแปดเก้า ชื่อยาวมาก นี่ชื่อกลุ่มเหรอ เอาชื่อคนเดตัวคนไม่มีเหรอ นั่นมันยาวเกินไปมั้ง ใช่ หนูเรียกคุณ ซี บี แล้วกัน เออ ง่ายดี <laughs> ย่อมาเลย ตัวเลขไม่ต้อง นั่นเป็นการล่วงละเมิดทางกลุ่มอย่างโจ่งแจ้งเลยนะ เอา โทษทีละกัน แต่หนูไม่สนหรอกนะ <laughs> คุณควรรู้จักพวกเขาและเคารพพวกเขานะ ไหนเห็นยืนอยู่คนเดียวพวกไหนวะ นั่น อืม ก็เป็นสิ่งที่ดีนะ คุณต้องไป คุณไม่ได้รับอนุญาตให้มาในพื้นที่นี้ หนูก็แค่มาดูเอง ขอดูหน่อยไม่ได้หรือไง หลังเขตของพื้นที่กำหนดว่าแต่ละพื้นที่จะถูกแบ่งออกเป็นส่วน เอ่อ หนูไม่เข้าใจคำถามของคุณนะ ซี บี ใช่ พูดแล้วไม่รู้เรื่อง อืม นั่นไม่ใช่กลุ่มของผม กลุ่มของผมชื่อ ซี บี นะ เฮ้ย เอ่อ ของเหลวสีม่วงที่คุณมีนั่นมันอร่อยไหม <laughs> มันเอาไว้กินเหรอ มันดีควรอะไรวะ เอ่อ ขวดนี่ ขวดเดลิล่า เดวิล่านะครับ มันคือสิ่งสำคัญในการทำงานในอุดมคติของผม อืม หนูก็มีหลายอันเลยนะอยู่ที่บ้าน ฮะ ไม่จริงอ่ะ เดวิล่าไม่น่าจะมีอยู่ที่โลกใบนี้นี่ มีสิ มีล่ะ หนูจะไปเอามาให้ดูเอง อืม มันมีจริงๆเหรอ อืม ฉันไม่คิดว่านั่นจะเป็นไปได้นะ หมายถึงผมไม่ได้จะคิดว่ามันเป็นไปได้นะ ลืมตัว แล้วเจอกันนะ ซี บี เอ่อ กลุ่มของผมไม่ได้ชื่อ ซี บี นะครับ <laughs> อ๋อ เบอร์รี่ล่ะ มันไม่ใช่เดวิล่าอะไรนั่นเลย อ่า โอเค มีแล้วเอาไป นี่ไง เอามาจากบ้านเลยนะ จริงๆมันก็ติดตัวแหละ ตา นี่มัน ไม่ใช่เดวิล่าเนี่ยเออดูก็รู้แล้ว เออจะเรียกอะไรก็ตามใจคุณเลยแล้วกันนะ จะว่าไปมันไม่อร่อยหรือไง ใช่ ความจริงคือ ใช่ ใช่อะไร มันอร่อยไหมเนี่ยสรุป อืมคุณเรียกของปลอมนี่ว่าเดวิล่าเหรอ เอ่อแยมบลูเบอรี่เนี่ย <laughs> อืมน่าสนใจ แต่ผมไม่คิดว่าหลักเกณฑ์ทางด้านอาหารจะอนุญาตให้ใช้การชงแบบนี้นะ อย่าห่วงเลย บอกพวกเขาว่าหนูเป็นคนทำเอง อืม การชงนี้จะมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่กัน ค่าใช้จ่ายงั้นเหรอ ฟรีไปเลย ไม่มี มันเป็นของขวัญไง ผมไม่เข้าใจเลย เออ เลิกเข้าใจสักทีเถอะ การแลกเปลี่ยนสินค้านี่ คุณมาทำอะไรที่นี่เหรอ งานของผมเกี่ยวกับการบำรุงรักษาซ่อมแซมระบบความเย็น ความเย็นอะไรวะ ฝนก็ตกเนี่ยนะ หนูไม่เข้าใจความหมายนั้นอะ เอ่อ งานของคุณมันราบรื่นไหมสรุป ไม่สามารถซ่อมแซมรอยแตกในท่อเสียได้ ท่อเสียเหรอ อืม ผมไม่มีวัสดุและเครื่องมือที่เหมาะสม ผมกำลังรอเสบียงครั้งใหม่ระหว่างที่ของเสียนั่นไหลออกมา อืม หนูหาสิ่งที่คุณต้องการได้ในพริบตาเลยนะ อืม เสนอตัวช่วยอีกแล้ว ดูซิมันจะให้อะไรเรา ผมไม่คิดว่านั่นจะเป็นการแนะนำในการใช้เครื่องมือที่มีระเบียบ อ่า ผมต้องรอเสบียงเท่านั้นปะโถเอ้ย เดี๋ยวหนูซ่อมเอง หนูจะกลับมาพร้อมกับสิ่งที่คุณต้องการทั้งหมดเลย ทัศนคตินั่นมันขัดต่อแนวทางของผมนะ เออ ผมต้องไปคุยกับดันนาก่อน <laughs> ยึดติดกฎมากเกินไปหรือเปล่า เมื่อกี้มันให้อะไรมานะดูไม่ทัน อ่า ไม่ใช่ชุดนะ โอเค ต้องไปคุยกับดันนาใช่ไหม อืม แค่กลับไปเกาะเท่านั้น โอเคครับ งั้น part นี้ผมขอจบที่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วย เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ไปละจ้า บ๊ายบาย นี่มันเครื่องมืออะไรวะ ฮะ อุ้ย นั่งได้ด้วยเหรอ?